กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเล่น ID ใหม่สุดๆ เพราะว่า ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการ login logout ไปในคลิปที่แล้วนะฮะ ผมก็จะเลยมาแนะนำตู้ใหม่ ไม่ใช่ตู้ใหม่สิ ตู้เริ่มต้นของเฉพาะผู้เล่นใหม่อะ ว่าตู้นี้มีดียังไงแล้วควรเปิดหรือไม่นะสำหรับตู้นี้นะ ตู้นี้ก็ไม่มีการันตีฮะ จะเป็นแบบเปิดครั้งละ 250 เลย ไม่มี step 1 ครั้ง 250 2 ครั้งก็ 500 อย่างเงี้ย ครั้งละ 250 นะ เพราะมันมีเฉพาะ 2 ตัวหน้าตู้ให้ดู อิจิโกะครับ เป็น meta ส้ม แล้วก็เป็นตัวโหดๆตัวหนึ่ง แต่การเดินค่อนข้างที่จะลำบาก skill อาจเล่นยากนิดนึง แต่ว่าเป็นตัวที่แรงนะ รวมๆแล้วแรงแรงมาก ทำให้ตายแรง แล้วก็ท่า2เป็นแบบ Vortex ติดตาม อันนี้คือดี ดีเลย ได้ตัวนี้ถือว่าดี แจ๋ว อิชิดะฟ้าครับ meta ฟ้า ตัวนี้ก็ดี ดีสุดๆ มี gauge effect สะสมความแรงอะประมาณนั้น gauge effect เต็มเปิดใช้จะแรงแบบสุดๆ แรงกระฉูดรูดม่าน <coughs> สังเกตตัวแรงๆอ่ะจะไม่มี drop มีอะไรมากมายหรอกนะ แต่อันเนี้ยมัน เราไม่ต้อง drop ก็ได้ ไอ้พวกตัวแรงทั้งหลายนะฮะ เอาไปตั้ง เป็นหัวห้อง แล้วก็เปิดรับสมัคร บวก5หรือว่า drop ให้คนอื่นเข้ามา drop ให้เรา แต่เราเป็นตัวแบกอย่างเงี้ยได้เลยสวย ไอเซนม่วงครับ ตัวนี้ ของดีที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ตัวนี้เก่งเก่งมากๆเลย ถ้าพูดถึงเป็นตัว auto นะ ผมว่าตัวนี้ยังเป็นตัว auto ที่ดีที่สุดในเกมอยู่ มี Vortex เหมือนกัน แล้วก็มีความแรงแบบสุดๆ เมื่อพลังกายเต็มก็มีนะฮะ แล้วก็มีลูกกินในตัวด้วยสำหรับไอเซนม่วงตัวนี้ ถือว่าแจ๋ว ไอเซนครบรอบ 6 ปีนะตัวนี้ ต่อไปเป็นโกะเขียวอาร์ตฮะตัวนี้ก็แรงเล่นง่าย พุ่งแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าด อาจจะไม่แรงเวอร์วังอลังการเหมือนตัวอื่น แต่ว่าเล่นง่าย เล่นง่ายง่ายอ่ะ พุ่งได้ดี แล้วก็ skill กว้าง ตีแรง ต่อไปเป็นโรสฮะ โรสฟ้าตัวนี้ตีปกติแรง จะไม่ผิดน่าจะสังเวียน ตัวเขียวๆตัวนี้นกตัวนี้ตีแรงมากนะมองเผินๆเหมือนเป็นอาราคาลูกกระจอกแต่ว่าตีแรงมากๆไงตัวนี้ถือว่าดีนะ แต่ว่าเป็นฮินาโมริม่วงฮะตัวนี้ drop น้ำหอมสีส้มเอ้ยไม่ใช่น้ำหอมขออภัยฮะหยาดน้ำครับ หยดน้ำสีส้ม 30% มัตสึโมโตะตัวนี้ก็แรงแต่ อาจจะไม่ค่อยใช้อะไรมากมายแต่ใช้ในหอคอยแน่แน่นอนเลย ต่อไปเป็นโทชิโร่แดงครับตัวนี้ drop น้ำหอมกับหยาดน้ำ น้ำหอมกับหยดน้ำนั่นแหละ ตัวนี้เป็นริรุกะเขียวตัวนี้ก็ drop หยดน้ำเหมือนกัน แชทม่วงตัวนี้ตีปกติแรงแล้วถ้าให้พูดนะน่าจะเป็นแชทที่เก่งที่สุดเลยละมั้ง อ๋อยังมีตัวฮะแชทแดงฟูวิงตัวนั้นก็เก่งเหมือนกันแต่นั้นสายปกติอันนี้ก็ปกตินี่หว่า เก่งเกือบที่สุดแต่ว่าแชทแดงฟูวิงเก่งกว่า แต่ได้แชทตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงฮะอันนี้ก็ถือว่าดีแจ๋วไปเลย ต่อไปเป็น โคกะ อะไรสักอย่างนะไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ไม่ใช่โคกะวะมันคือตัวอะไรวะแต่ว่าเป็นตัว drop หยาดน้ำ มั้งถ้าจะไม่ผิด แต่ว่าตัวนี้แรงเหมือนกัน auto ได้ดีเลย ตีแรงตีไกล โคกะหรือเปล่าวะไม่ใช่วะฟูวิงอ่ะจำชื่อไม่ได้ แต่ทุกตัวดีหมดฮะแต่ตัวที่ดีที่สุดนะมีอยู่ 1 2 3 โก อิชิดะ ไอเซนโกอาร์ต4ตัวฮะ อันนี้คือตัวที่แรงที่สุด และตัวที่มีประโยชน์ฮะ นี่ฮะฮินาโมริ โซชิโร่ ริรุกะเขียวฮะ แล้วก็ตัวนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยที่วงอยู่เนี่ย คือทุกตัวในตู้อ่ะมันแรงหมดอ่ะได้ตัวไหนก็ไม่ต้องเสียใจฮะ แต่อยากจะดีใจที่สุดก็ต้องไอเซนแล้วก็อิชิดะแล้วก็อิจิโกะ โกอาร์ตเขียว โอเค เราเสียเวลากันมาพอสมควรละเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเปิดเลยผมมีเพชร อยู่ 2,500 เม็ดสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เราไปดูกันที่ step แรกเลยครับ step ที่ 1 2,500 เม็ดนี่น่าจะได้ 5 อัน 5 step ผีเสื้อ2ตัว 3 ตัวมาลุงมาแน่โอ้ยทองเฉย เอ้า
故に。
ผีเสื้อจะบินมา3ตัวทำไม step ที่2ครับ วืดๆไงไม่รู้ step ที่แล้ว ทองครับ
過去に疑問
สงสัยในอะไรในอดีตอย่างนั้นเหรอ มาสิ มาสิ
世界をひっくり返す
ก้าวแรกเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
その一歩だ。
โอเค แจ๋ว
俺はただ
เฮ้ย ฉันแค่อยากอยู่อย่างสงบเท่านั้น
静かに暮らしたいだけだ。
แคท เรียงกันมาเลย คือมันอยู่ในระดับที่แรงอ่ะ ตัวพวกเนี้ย แล้วคือถ้ามันมีตัวพวกนี้อยู่ มันก็ไปเล่นห้องไหนก็ได้ มันก็แบบสบายใจ แต่ห้อง drop เขาจะไม่ให้เล่นนะ ห้อง drop น้ำหอมอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะไม่ให้เล่น แต่บางห้องก็เล่นได้ฮะ เพราะถ้าเรายืนไหวอะเล่นได้ ผีเสื้อ1ตัว step ที่3ทอง ตู้แนะนำตอนแรกนี่มันน่ากลัวจริงแค่ทุกคน จัดไป มาครับ ไอ้ผมพูดผิด น่าจะได้10 step ไม่ใช่5 step
5 番隊の隊員たちを預かる者として、
ตัวนี้
私は負けるわけにはいかない。
5 step โกะเหรอ ไม่ใช่หรอ อ๋อ ฮินาโมริ ก็ดีตัวนี้เอาไว้ drop หยาดน้ำฮะ มีประโยชน์ ไม่ได้แย่นะ ฮินาโมริอ่ะ ใช้ยืนได้เลย ไอตัวแบบ หน้าไอ4ตัวแรกนี่มันจะไม่โผล่มาสักตัวเลยเหรอ เอา จัดมาขอหน่อยผีเสื้อ2ตัว 2ตัวเท่านั้น ไม่ปฏิเสธไม่อะไรเลย มันน่ากลัวจริงๆแหละไอตู้แรกเนี่ย ผีเสื้อตัวเดียว สีทอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ เราจะได้ไอเซนไหม ไอเซนจะมาไหม ผมเหลืออีก4 step เท่านั้นนะ โอ้โห ไม่มี ได้กลิ่นความเค็มแบบสุดๆเลยฮะ 3 step สุดท้าย ผีเสื้อ2ตัว 3ตัว อันนี้ต้องมาแน่ แต่จะได้เป็นอะไรฮะ
私は
ข้าอยู่ในทุกสิ่งไอเซนมาฮะ
全てを超越する。
แจ๋ว ยืนยาวๆสำหรับ ID นี้ ตัวสีม่วงนะ ตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น เหรอตัวเดียวจริงด้วยไม่มาแล้ว เหลือ2 step สุดท้ายครับมารุ้นไปด้วยกัน ผีเสื้อ2ตัว สีทอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ เพชรนี่ก็สะสมจากการฟาร์มตัวละคร5ดาว6ดาวเท่านั้นนะแล้วก็ เนื้อเรื่อง หมดครับ ไม่มีเลยเหลืออยู่16เม็ดเท่านั้น16เม็ดน่าจะไม่พอเปิดอะไรเลยมั้ง โอ้ยวันนี้เราก็ได้ตัวที่ว่า ดีๆมาตัวหนึ่งแต่ถามว่าการเปิดแบบนี้คุ้มไหมผมว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะว่ามันไม่มีแบบการันตีหรือว่าอะไรเลยไง ค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากๆอะ ก็ได้ ฮินาโมริฮะแชทครับแล้วก็ไอตัวเนี้ย แล้วก็ไอเซนได้มาแค่4ตัวเองนะ สำหรับเพชร 2,500 เนี่ย 10ทั้งหมด10 step ได้มา4ตัวนี่ถือว่า ค่อนข้างเค็มนะแต่ยังดีที่มีไอเซนมากู้หน้าหน่อย มันก็ยังพอไปได้อยู่ถูถ่ายไปได้ ไอเซนแบกสีม่วงเลยแหละเอ้ยแต่รู้สึกสีม่วงเยอะจัง แล้วก็สีฟ้าสีอื่นไม่มีเลยอ่ะ ไอดีนี้ผมก็มีสีม่วงอยู่แล้วตัวนึงด้วย ถามว่าเค็มไหมถือว่าเค็มครับแต่ว่าเราก็บรรลุจุดประสงค์คือเราได้ไอเซนละ โอเค สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ลองคิดดูนะฮะอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้อันนี้มันค่อนข้างยากเหมือนกันอีกอย่างตู้มันอยู่แค่ไม่กี่วันนะ สำหรับตู้ใหม่อ่ะมันอยู่แค่ไม่กี่วันเอง พอผ่านไป30วันแล้วมัน จะกลายเป็นตู้ ที่ไม่มีแล้วอ่ะตู้แรกอ่ะ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ